สวัสดีครับ วันนี้มีมีดสองเล่มมานำเสนอนะครับ ครับเล่มนี้ เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยสตีล ด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ อันนี้ก็ไม้พยูงเหมือนกันนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกเหมือนกัน เล่มนี้ตกตกแต่งด้ามนะครับ ทำให้จับกระชัดรัดขึ้นครับ เพื่อความสวยงาม ครับ เล่มนี้ใบยาว เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เกือบ สิบ นิ้ว ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามไม้พยูง ยาว ห้าจุดสอง นิ้วครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ใบยาว สิบสอง นิ้วครับ อันนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ผิวไฟดิบๆเลย ใบยาว สิบสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสาม สันหนา หก มิลนะครับ ไล่ระดับนะครับเล่มนี้ ด้ามไม้พยูงดำสวยๆ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ครับ เล่มละ เล่มนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย รวมส่งครับ ส่วนเล่มนี้ เพิ่มราคาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ พอตกแต่งด้ามสวยงาม ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ